สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มื้อเที่ยงนะคะ กับเพจแม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตนะคะ โค้ชเกตมื้อเที่ยงวันนี้เป็นเมนูสุขภาพหุ่นสวยวันหยุดนะคะ เป็นเมนูเบาๆง่ายๆเพื่อสุขภาพที่โค้ชเกตเอามาฝากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทำพิซซ่าโยเกิร์ตกันนะคะเนาะก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะคะ โค้ชเกตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก2นะคะ อายุ 34 ปีนะคะ อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดน้ำหนักค้างอยู่ 20 กิโลนะคะ โค้ชเกตใช้เวลาเพียง 4 เดือนสั้นๆเท่านั้นโดยการปรับโภชนาการอาหารแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้เวลาลด 20 กิโลภายใน 4 เดือนเท่านั้นค่ะนะคะ เป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดสร้างกล้ามเนื้ออยู่นะคะ กล้ามท้องเราก็เริ่มมาแล้วนะนะคะ วันนี้โค้ชเกตจะมาพาทำเมนูที่ เป็นเมนูที่ create มาแล้ว คือเป็นคนชอบกินโยเกิร์ต โยเกิร์ตเราก็ทำเองนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย เราก็มาทำ เราจะพาทำกันนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆมากนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ มีตู้เย็นแล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ เท่านั้นเองนะคะ วันนี้จะมาทำ พิซซ่าโยเกิร์ตทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คเสียงก่อน เช็คเสียงก่อนว่าเสียงมาหรือยังนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเพจใหม่เนาะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเช็คเสียงดูก่อนนะ วันหยุดมื้อเที่ยงทานอะไรกันบ้างเอ่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มื้อ
โอเค มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแชร์ไปนะคะ แชร์ไปที่ เฟซของเราก่อนนะคะ แชร์แล้วแชร์แล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทำนะคะ เป็นเมนูที่ ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากเลยนะคะ ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินี่เองนะคะ เสร็จแล้วทีนี้โค้ชเกดเป็นคนชอบ สีสันนะคะ สีสันเป็นรสชาติของชีวิตนะคะ ฉะนั้นคือโค้ชเกตก็จะ มี สีสันนะคะใส่ อันนี้ก็จะเป็น จานของเรานะคะ ที่เราจะ ทำเป็น พิซซ่าโยเกิร์ตนะคะ สีเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบของเราเลยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะ ก็จะอันนี้ก็เป็นสีม่วง สีที่โค้ชเกตใช้ก็จะมี สีเขียว สีเขียวแล้วก็ สีเหลืองนะคะสีเหลือง สีเหลืองก็จะเป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูโค้ชเกรซชอบสีชมพูมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีเหลืองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะเป็นโยเกิร์ตเนาะ แล้วเราก็จะ เอาโยเกิร์ตมาใส่จานนะคะใส่จานของเรา เราก็เดี๋ยวจะเทลงไปเลย เดี๋ยวดูนะ มันไม่ได้ยากสวัสดีค่ะพี่โบ๊ท วันนี้มีเมนูสุขภาพมาแนะนำนะคะพี่โบ๊ทเป็นโยเกิร์ตพิซซ่านะคะ แล้วก็เกดก็จะ ใส่ ชอบสีชมพูเอาสีชมพูลงไปก่อนนะคะ สีชมพูลงไปก่อนเลยค่ะ เขาเรียกว่าโยเกิร์ต พิซซ่าโยเกิร์ตนะคะเราจะใส่สี โยเกิร์ตสีชมพูไปก่อนนะคะ เมนูอาหารเนี่ย เมนูอาหารจะให้น่ากินและอร่อยเนี่ยมันต้องมีสีสันใช่ไหมคะฉะนั้นคือสีสันที่เกดเลือกมาเนี่ยคืออร่อยมากนะคะ ก็เป็นสีชมพูนะคะที่ใส่ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่สี ส้มค่ะเราจะใส่สีส้มนะคะ ใส่สีส้มลงไป เป็นโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตสีสวยมากจะบอกว่า โยเกิร์ตนี้ทำเองนะคะจะบอกว่านมโรงเรียนลูกเลยค่ะสามารถทำเองได้เลยนะคะ ชมพูส้มไปแล้วค่ะแล้วก็ต่อไปสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยโค้ชเกก็ชอบนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะตัดสีเหลืองเนี่ยเราจะเอาสีเขียวใส่ก่อน จะมีทั้งหมด4สี เราก็จะใส่เขียวลงไป ก็จะเป็นโยเกิร์ต สีเขียวนะคะ สีเขียวสวยมากเลยค่ะจะบอกว่าสีเขียวสวยมาก แล้วก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองใส่ลงไปเลย จะมีสีสวยมากสีเหลืองเขียว ชมพูแล้วก็ส้ม เหมือนดอกไม้เลยเนาะ อันนี้เป็นพิซซ่าโยเกิร์ตนะคะ จะบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสีนี้ใส่ตรงไหนเอ่ย สีนี้สีไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะมันเป็นสีม่วงอ่อนฉะนั้นคือเดี๋ยวเราจะ เกลี่ยก่อนนะคะให้มันเข้า ให้มันเป็นเหมือนพิซซ่านะคะให้มันเป็นเหมือนพิซซ่า จะเป็น โยเกิร์ตพิซซ่านะคะ อันนี้เป็นโยเกิร์ต เราก็จะ แต่งเติมนิดหนึ่ง ให้มันสวยงาม ถ้าเกิดสีเขียวกับ ส้มมันมาผสมกันมันก็จะกลายเป็นอีกสีหนึ่ง กลายเป็นอีกสีหนึ่ง เราก็จะทำเหมือน สีแดงกับสีเหลืองมาผสมกันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ชมพูกับส้มมาผสมกันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแต่งขอบนะคะ เราจะแต่งขอบ พิซซ่าโยเกิร์ตของเราที่ แต่งขอบก็คือเราจะเอาสีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อนเนี่ยก็คือ เอารอบๆขอบ รอบๆโรยไปขอบๆเลยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะเพื่อสุขภาพ เป็นเมนูสวัสดีค่ะคุณพี่งามตา แกกำลังทำพิซซ่าโยเกิร์ตอยู่นะคะ ทำได้ไม่ยากด้วยนะคะเป็นพิซซ่าโยเกิร์ต ที่น่าทานมากเลยนะคะ ทานได้หุ่นดีด้วยนะคะ นี่เลยนะคะเสร็จแล้วทีนี้ พอเราได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็นพิซซ่าโยเกิร์ตที่หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตนะคะเราก็จะ ทุกอย่างอุปกรณ์คือเราซื้อมาจากเซเว่นใต้ตึก เราก็จะใส่ไปนะคะ ดูโภชนาการอาหารก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็น พลังงานทั้งหมดต่อซองเนี่ยก็คือ110กิโลแคลอรี่นะคะฉะนั้นคืออันนี้เนี่ยเราจะทานแต่น้อยนะคะเราจะดูน้ำตาลโปรตีนน้ำตาลเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่นะคะอันนี้คือเขาให้แบ่งทานนะคะต่อหน่วยบริโภคเนี่ยถ้าเป็นไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือ แบ่งทานให้ได้นะคะ3มื้อกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพลังงานทั้งหมดไขมัน9กรัมโปรตีน4กรัมคาร์โบไฮเดรต4กรัมฉะนั้นคือมันก็จะ มี ความหวานนะคะ เราก็จะใส่ไม่เยอะนะเราจะใส่นิดเดียวนี้ก็จะ เขาเรียกว่า crispy corn นะคะเราก็จะโรยลงไปนะคะ โรยลงไปเราก็จะโรยตรง สีเหลืองดีกว่าโรยตรงสีเหลือง โรยตรงสีเหลืองไปนะคะโรยไปนิดเดียวพอเราจะไม่โรยเยอะนะเราจะโรยนิดเดียวพอค่ะแล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นลูกเกดผสมเคฟเบอร์รี่นะคะ นี่จะเป็นหน้าของโยเกิร์ตของเราเราก็จะใส่ไปนะคะเป็น ธัญพืชนะคะ เหมือนเราแต่งหน้าพิซซ่าเลย เราอยากกินแบบไหนเราก็ใส่ลงไป แครเบอรี่อบแห้ง อันนี้เป็นสีแดงนะคะ ก็จะโรยลงไปโรยลงไปค่ะ โรยลงไปตาม ที่เราชอบนะคะ เป็น โยเกิร์ตพิซซ่า เมนูเพื่อสุขภาพวันหยุดวันแม่นะคะเราเป็นแม่เราก็ทานอาหารดีๆนะคะเพื่อที่จะ ได้อยู่ดูแลลูกนานๆ อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็น ไฟเบอร์กราโนล่าช็อกโกแลตนะคะอันนี้พลังงานแคลอรี่เท่าไหร่เอ่ย ก็มีธัญพืชนะคะมีข้าวโอ๊ตไฟเบอร์ดาร์กช็อกโกแลต เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันน้ำผึ้งอัลมอนด์ เขาไม่ได้บอกพลังงานเท่าไหร่เขาบอกแค่ข้าวโอ๊ต40ไฟเบอร์20ดาร์กช็อกโกแลต10ยังไม่เคยกินเดี๋ยวลองดูเพราะว่า member บอกว่ากินแกโนล่าได้หรือเปล่าโค้ชอะไรเงี้ยโค้ชก็เลยบอกว่าอ่านโภชนาการอาหารอ่านฉลากก่อนนะคะว่ากี่พลังงานแคลอรี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะโรยโรยไปเลย แต่งหน้าโยเกิร์ตพิซซ่าโยเกิร์ตค่ะ ทำพิซซ่าโยเกิร์ตอยู่นะคะ เมนูนี้เด็กๆชอบนะลูกๆชอบ แน่เลยนะคะแต่ว่าเขาไม่อยู่กันนะคะ เขากลับต่างจังหวัด ก็จะเป็นเมนูอันนี้เราก็จะ ทำเสร็จแล้วประมาณนี้ จะมีอย่างหนึ่งที่อยากใส่ก็จะเป็น มันจะเยอะไปไหมถ้าเราจะใส่ ข้าวโอ๊ตลงไป ถ้าเราจะโรยใส่ข้าวโอ๊ตลงไปมันจะแลดูเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูนะคะ เหมือนพิซซ่าเราจะแต่งหน้ายังไงก็ได้นะคะพิซซ่าจะมี Hawaiian เดอะลูก ทะเล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ อีกอย่างหนึ่ง ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น เราจะใส่งานะคะ เรากระปุก CR7 มาเราคั่วงาขาวดำแล้วเราก็บดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ก็จะเป็น โปรตีนงาเป็นไขมันดีและเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะก็ มันเพื่อสุขภาพแล้วก็อะไรที่เป็นสุขภาพเราก็ใส่ลงไปได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พาสลีย์ที่ใส่พิซซ่าแต่ว่าอันนี้คือ พาสลีย์ของเราเนี่ยเป็นงานะคะเพื่อสุขภาพ นะคะ ก็จะเป็นเมนูนี้ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเรียกว่า พิซซ่าโยเกิร์ตนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะเราจะไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วทิ้งไว้สักประมาณ2ชั่วโมง เราจะทำแค่2ชั่วโมงเราก็จะได้กินนะเดี๋ยวอีกประมาณพระเจ้า มันหก เพราะว่ามันยังไม่แข็งไงแล้วที่มัน จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็นนะเราก็จะไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นของเรานะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะแช่ช่องฟิตไว้นะ ช่องฟิตของเราก็จะใส่ไว้เลย อันนี้มันก็จะหก เราก็จะปิดไว้สัก แป๊บนึง เดี๋ยวเช็ดก่อน เสร็จแล้วเราก็จะปิดไว้ตรงนี้ ไว้สัก2ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะมา ดูกันว่ามันจะเป็นพิซซ่าที่แสนอร่อยหรือเปล่านะคะ ก็เชื่อว่ามันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะวันนี้เอามาฝากนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้เมนูเดี๋ยวจะลงนะคะวิธีการทำไว้ในใต้ ไลน์นี้นะคะสามารถทำง่ายๆได้ด้วยที่บ้านนะคะเด็กๆชอบนะลูกๆชอบแน่นอนนะคะวันนี้โค้ชเกตก็มีเมนูมาฝากนะคะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเขาเรียกว่า โยเกิร์ตพิซซ่านะคะวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมและติดตามโค้ชเกตแล้วยังไงแชร์ให้หน่อยนะเพราะเป็นเพจที่เปิดใหม่นะคะเพราะเพิ่งสร้างมาเลยนะคะวันนี้โค้ชเกตก็ต้องลาไปแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ประมาณบ่าย 3เดี๋ยวมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะวันนี้ก็ต้องจากลาไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ